สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถสวยๆหนึ่งคันคันนี้ซึ่งเป็นตัวที่น่าเก็บมากนะฮะในราคาที่เบาๆเท่านั้นเองนะฮะคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับนะฮะเป็น Aero Body นะครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นตัว L สองร้อย นะฮะความพิเศษของเขาคือได้เครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบนะครับคันนี้เป็นเทอร์โบโรงงานนะครับไม่ใช่โมติดตั้งใหม่นะครับคันนี้สภาพรถสวยนะครับบอกเลยว่าหัวเก๋งสวยมากแชสซีสวยมากนะฮะแล้วก็ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะฮะคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสามแปด นะครับผมนะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนได้ยางใหม่สี่เส้นเลยสำหรับคันนี้นะครับนะฮะเป็นตัวยางใหม่นะฮะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับขอบ สิบห้า นะฮะนี่ฮะ สองพันยี่สิบห้า นะฮะเห็นไหมฮะ ดอกยางใหม่กิฟนิ่มนวลแน่นอนนะครับส่วนตัวรถบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนี่ดูซุ้มเขานะครับซุ้มเขายังเป็นสีเดิมๆยังไม่ได้พ่นกันสนิมคันนี้ไม่มีการพ่นกันสนิมมาไม่ว่าจะเป็นชัดซีหรือใต้พื้นท้องนะสีสันเดิมบางนะครับบอกเลยว่าบางๆมากนะฮะคันนี้นะฮะหัวเก๋งเนี่ยแทบจะเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมนะฮะมีแค่ในตัวกระบะที่เขาเคยทำสีมานะฮะส่วนช่วงล่างเชสซีให้ดูนะครับไม่มีการพ่นนะครับผมนะฮะบางๆเดิมๆแบบนี้นะฮะนี่ครับชัสซีเขาสวยมากซึ่งสภาพแบบนี้นะฮะในตัว Aero Body หาไม่หาไม่ได้แล้วนะครับหายากมากเนี่ยดูตะเข็บนะตัวตะเข็บด้านล่างเขาก็สวยนะฮะเป็นสีเดิมเม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนนะครับนะส่วนภายในสำหรับคันนี้นะครับนี่ครับสวยจริงๆนะแผงประตูสวยไม่มีแตกหักนะครับคอนโซลสวยนะครับผมพวงมาลัยตัวเทอร์โบก็จะเป็นตัวนี้นะครับคอนโซลสวยนะครับผมนะไม่มีแตกหักไม่มีซีดด่างนะครับนะฮะเบาะนี่ทรงเขาเลยนะฮะ นี่ครับผมเบาะสมบูรณ์แบบไม่มีฉีกขาดด้านหลังเบาะแคปก็ยังอยู่เดิมนะฮะจะมีซีดพวกพลาสติกตัวนั้นนะครับเป็นธรรมดามิตซูทุกตัวเจอแบบนี้นะฮะในส่วนของพลาสติกตัวนี้นะครับมันจะเป็นวัสดุซึ่งอาจจะต่างจากพวกอื่นนะครับก็จะทำให้เป็นสีซีดๆแบบนี้รถนะฮะเดิมทั้งคันนะครับผมนะฮะแกะยากหน่อยนะครับผมนะฮะแต่ถ้า ไม่อยากแกะนะครับก็ดูในริ้วรอยพวกนี้ก็ดูได้นะฮะดูง่ายนะฮะถ้ามันโดนมาพวกนี้ก็หายไปนะครับทำแล้วก็ไม่เนียนนะครับทำยังไงก็ไม่เนียนนะครับโหดึงยากมากเดี๋ยวผมหาจุดดึงให้นะฮะ เล็บจะฉีกไหมนะฮะ อ่ะแกะตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้แกะยากมากนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเดิมนะฮะแทบไม่มีใครมานั่งแกะนะครับนะฮะอันนี้คือแกะอยากให้เราเห็นนะฮะว่ารถเดิมจริงๆนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมนะฮะ แกะยากแสดงว่ารถนะครับ นะฮะไม่ได้รื้อนะครับไม่ได้รื้อไม่ได้ยกไม่ได้เอามาแก้นะถ้าแกะบ่อยๆพวกนี้มันก็จะแกะง่ายแล้วก็หลุดล่อนนะครับ นี่นะฮะ ผมก็จะมีพลาสติกตัวนี้ เสียบนะฮะต้องใส่ให้ถูกนะครับ นะเดิมแน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ นะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขอใส่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับกลัวลืมไม่ใช่อะไรหรอกกลัวผมลืม นะฮะ อ้าว โอ้โหไม่คิดว่ามันจะใส่ยากขนาดนี้นะครับไม่ค่อยเจอ Aero Body นะฮะ ในตัวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ไหมครับอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับอาร์คชัดเจนทั้งหมดเลย นะฮะในสภาพแบบนี้ผมบอกว่าหายากแล้วนะครับผมนะฮะสติ๊กเกอร์ลมยางเดิมๆไม่ได้สาดสีนะฮะ นี่ครับหัวเก๋งสวยไม่ซีดนะฮะแม็กไลเนอร์มีให้สวยๆแบบนี้ ข้อตำหนิของคันนี้ก็จะมีเพียงแค่กระบะนะครับนี่อาร์คยังเดิมนะฮะเป็นอาร์คเดิมของเขาแหละเปลือกกระบะแต่ก็จะมีตำหนิแถวนี้บ้างอาจจะขึ้นสนิมบ้างนะครับกับชายตัวนี้กระบะนะครับ เขาทำสีมาแล้วนะครับฝั่งนี้ยังพอดูได้นะครับผมนะแต่ฝั่งนั้นจะรอยกระดาษทรายเยอะส่วนมากอย่างที่ผมบอกนะฮะมิตซูบิชิพวก L สองร้อย นะครับจะมีตำหนิผุแถวนี้ นะนะฝั่งนั้นจะมีนิดนึงนะครับแต่ฝั่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับเนี่ยซุ้มซอกเขายังสวยยังเดิมนะครับ นะฮะยังเดิมเลขชัดซีชัดเจนชัดซีไม่ผุไม่พ่นนะครับผมนะฮะได้ยางใหม่สี่เส้นนะฮะ สีในตัวกระบะถ้าอยากทำแจ้งผมได้นะครับก็ เดี๋ยวผมยกกระบะออกมาทำเก็บให้ก็อยู่ที่ทั้งใบนะครับนะ ห้าพัน บาทนะครับนะ นี่ด้านท้ายเห็นไหมครับเดิมนะฮะเดิมสนิทเลยนะครับแต่ก็จะเคยเก็บสีมาแล้วแหละนะครับ นะเก็บสีมาแต่เก็บไม่ค่อยสวยเม็ดใหญ่นะครับผมนี่ด้านท้ายอาร์คก็ยังเดิมยังดูเดิมอยู่นะครับมีเพียงแค่ เขาสาดสีเม็ดใหญ่มากนะฮะนี่เดิมนะครับมีฝาท้ายไม่สวยเป็นฝาท้ายเดิมแหละนะครับจะเป็นซีลไม่สวยนะฮะถ้าอยากทำก็ ห้าพัน เดี๋ยวเก็บให้สวยๆเลยนะครับทั้งบานยกกระบะออกมาทำสวยๆนะครับ นะส่วนพื้นท้องกระบะนี่ครับ สวยมากนะฮะนี่นะฮะพื้นท้องกระบะสวยๆแบบนี้ปลายชัสซีก็จะมีแดงสนิมหน่อยนะครับนะแต่ไม่ผุไม่ลึกนะครับผมนะฮะ ไม่ลึกนะครับผมแค่เป็นผิวพรรณด้านนอกเฉยๆในฝั่งนี้นะฮะ สังเกตก็จะเป็นรอยกระดาษทรายจะใหญ่หน่อยนะครับเนี่ยแถวนี้จะมีตำหนินิดนึงนะฮะซีลตะเข็บตัวนี้มันเป็นแยกสองชิ้นนะครับพอแยกสองชิ้นปุ๊บมันเป็นการเชื่อมอาร์คด้านในแล้วก็จะเป็นซีลกันน้ำนะฮะพอมันเป็นจุดต่อแบบนั้นมันก็จะเกิด การผุได้ง่ายนะครับฝั่งนี้จะไม่ค่อยสวยเห็นไหมฮะ นะถ้าอยากได้สวยก็เดี๋ยวผมยกกระบะทำให้นะครับผม นะเห็นไหมฮะ สวยนะครับผมนะฮะ นะฝั่งนี้นะฮะ บางๆเดิมๆนะครับผมนะฮะ แผงประตูสวยนะครับเบาะไม่ฉีกขาดนะครับ เล่มเอกสารมาดูคันนี้นะครับผมนะฮะ เล่มเอกสารนะครับจดทะเบียนปีสองห้าสามแปดนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์สี่สูบนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีนะครับเก้าสิบแปดแรงม้าแรงม้าเยอะมากเดิมเป็นพี่ตำรวจนะครับนะฮะ นี่ครับหน้าสิบหกหน้าสิบแปดภาษีเก้าร้อยอันนี้เดี๋ยวผมต่อให้นะครับมันจะขาดประมาณวันที่สามสิบสิงหานี่เองนะครับผม นะในหน้าสิบแปดออกแทนรายการเต็มนะครับผมนะฮะ แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะไม่มีชำรุดสูญหายส่วนความเดิมตัวรถโอ้ไม่อยากจะดึงตรงนี้เลยนะครับ ดึงแล้วกลัวมัน กลัวมันใส่ยากนะฮะ โอ้นี่นะฮะ สวยนะครับอาร์คเดิมทุกเม็ด นะฮะเห็นชัดเจนดูง่ายนะครับผมนะดูง่ายมากนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผมนะฮะหลังคาสะอาดมากนะฮะพรมนะครับก็มีฝุ่นนิดหน่อยผมก็ จับซักให้นะครับนะฮะเพื่อความสวยงามเพราะพรมพวกนี้มันเป็นพรมรุ่นเก่ามันจะเก็บฝุ่นดีมากนะฮะเก็บฝุ่นแล้ว <laughs> ถ้าไม่ซักยังไงก็ไม่สะอาดนะครับผม แต่ฮะดูฝุ่นเฉยๆไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะฮะสำหรับคันนี้ ดูตะเข็บด้านล่างของหัวเก๋งนะครับสวยๆเม็ดอาร์คเดิมๆครบๆนะครับผมนะฮะ นะ ก็นี่ภาษีสิงหาเนี่ยเดี๋ยวผมต่อให้นะครับผมนะฮะ รถบางๆสวยๆนะฮะทรงสวยมากนะฮะนี่คือเดิมๆ standard นะครับไม่มีการ modify ใดๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับนี่มาดูนะครับจุดที่ผมบอกว่าตัวหายากนะครับในตัว Mitsubishi นะครับก็คือ ได้เป็นตัวเทอร์โบนะครับเทอร์โบโรงงานนะครับผมนะฮะไม่ใช่การติดตั้งนะฮะ นะฮะนี่ซุ้มซอกสวยหมดนะครับ ซุ้มซอกห้องเครื่องเป็น สวยมากเป็นสีเดิมนะครับอาร์คยังชัดเจนทุกเม็ดนะครับอาร์คเดิมน็อตไม่แกะนะครับผมนะฮะน็อตแก้ไม่แกะมีน็อตฝากระโปรงแกะนะครับสติกเกอร์ครบฝากระโปรงเดิมอาร์คชัดเจนเดิมทั้งหมดนะครับกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับจะมีรอยน้ำไหลนิดนึงนิดเดียวนะครับ เนี่ยซุ้มซอกเดิมสีเดิมนะคานเดิมน็อตไม่แกะนะครับ นะฮะเดิมๆมันจะดูง่ายนะครับบางๆนะครับไม่หนา นะฮะเป็นตัวเทอร์โบปั๊มก็เป็นปั๊มเทอร์โบนี่คือเทอร์โบโรงงานนะครับสายพวกนี้ก็เป็นสายมาจากโรงงานเขาเลยนะครับซึ่งมิตซูนะส่วนมากนะพวกสายน้ำมันสายอะไรก็จะเป็นสายยางเป็นสายถักแบบนี้นะครับนะดูตอนเดียวผมก็เป็นเหมือนกันนะครับนะคันนี้ก็เป็นสายถักสายผ้าแบบนี้นะครับด้านในเป็นยางแล้วก็เป็นสายผ้า ตะเข็บเข้าจุดยึดไม่ได้โมนะครับไม่ได้ติดตั้งมานี่คือเดิมๆแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นแอร์หนาวคอมแอร์อยู่ด้านล่างนะครับคันนี้เป็น power ไฟฟ้านะครับผมนะฮะ power เดิมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับแต่เขา เขายกย้ายออกนะฮะเป็น power ไฟฟ้าแทนนะครับนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะเดี๋ยวบอกค่าตัวราคาคันนี้เบาๆแน่นอนตัวหายากนะครับผมนะฮะตัวเทอร์โบหายากเลยขับขี่ดีไม่ต้องไปโมเพิ่มก็ได้นะครับผมนะฮะก็เผาหัวสตาร์ทได้เลยนะครับแอร์เย็นนะฮะสตาร์ทติดง่ายคันนี้ชึ่งเดียวติดนะครับ นะฮะแค่เผาหัวเท่านั้นนะครับ นะเครื่องยนต์เป็น สองจุดห้า นะครับมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นะการวัดเขาจะดูต่ำหน่อยนะครับนะฮะ นี่เห็นไหมฮะเครื่องยนต์โคตรดีนะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์ดีมากก้านวัดต่ำนะ มิตซูจริงๆถ้าเป็นรุ่นอื่นนะฮะเขาจะอยู่ระดับนี้นะครับถ้ามีอะไรสักหน่อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าระดับการวัดเขาต่ำนะฮะอันนี้เราอย่าไปชัดเจนว่าดึงแล้วนะครับผมนะฮะมีไอ หรือมีน้ำมันกระเด็นเป็นเรื่องธรรมดามันอยู่ต่ำนะครับผมนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์คันนี้เพาะๆดูนะฮะ ฟังรอบนะฮะรอบ มาดีนะครับผมนะฮะเสียงเทอร์โบวิดวิดนิดๆนะครับผมนะฮะ ดูหม้อน้ำนะครับดูระบบระบายความร้อนนะครับนะ ว่าเครื่องยนต์เขายังโอเคอยู่ไหมอันนี้เราวิ่งมาไกลนะครับวิ่งมา สามสี่ กิโลอยู่นะครับมาถ่ายที่นี่ก็ต้องเปิดให้ออกแรงดันอย่างนี้เราอย่าเพิ่งเปิดสุดนะครับเปิดมาในระดับหนึ่งแล้วก็แง้มให้แรงดันออกก่อนนะครับเราค่อยเปิด นะกดกดไว้ด้วยนะครับนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์คันนี้ดีนะครับฝาไม่โก่งน้ำไม่ดันประเก็นไม่แลบนะครับผมนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอปิดฝากระโปรงเดี๋ยวพาทดสอบขับขี่นะครับนะฮะแล้วบอกค่าตัวราคาคันนี้นะฮะ คันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับภาษีเดี๋ยวต่อให้เป็นหกเก้านะครับราคาค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ Aero Body ตัวเทอร์โบนะครับนะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าลูกค้านะครับอยากที่จะให้ทำสีกระบะให้ใหม่ด้วยนะครับยกกระบะออกไปทำเก็บตัวที่มีตำหนินะครับนะฮะเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับส่วนราคาก็ต่อรองนิดหน่อยได้นะครับผมนะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกำไรไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับรถพวกนี้ต้องซื้อแพงในสภาพที่เป็นแบบนี้และรถที่เป็นตัวเทอร์โบที่หายาก นะฮะรถเก่าสภาพดีๆหายากแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับต้องเป็น ไอ ดี นะครับผมนะฮะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับนะฮะฝากติดต่อมาได้นะครับถ้าเร็วก็คือการโทรนะครับแอร์เย็นนะครับ นี่แอร์หนาวเลยสำหรับคันนี้เปิดเบอร์หนึ่งก็พอนะครับผมนะฮะ ไมล์นะฮะใช้ได้ทุกอันนะครับผมนะฮะเกจวัดไมล์นะครับผมก็ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ นะฮะไม่มีปัญหาใดๆนะครับผม อ่ะนี่ครับผมนะฮะพวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้านะฮะจะมีเสียงคุดๆนิดๆนะฮะในตัวเนี่ยเดี๋ยวผมหล่อลื่นให้มันจะเป็นตัวสัมผัสของแต่นะครับผมนะฮะ นะเป็นตัวสัมผัสของแต่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราทดสอบขับขี่แบบธรรมดานะฮะ เกียร์แน่นไม่หลุดไม่หลวมนะฮะเกียร์เข้าง่ายเข้าดีนะครับผมนะฮะวันรอบใช้งานได้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมนะฮะ ในเกียร์สามนะครับผมนะฮะเกียร์สี่เกียร์แน่นดีมากสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะลองกดคันเร่งดูนะฮะว่าตัวเทอร์โบเป็นยังไงคันนี้ก็จะมีควันดำหน่อยๆนะครับลองกดนะฮะกดที่เกียร์สี่นะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนะฮะนี่ควันก็จะมีปลายๆแบบนี้นะครับไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ นี่เกียร์สี่นะครับมาเร็วมากและขับดีมากนะฮะขนาดไม่มีอินเตอร์นะครับ นี่นะครับผมนะฮะ นี่เราไม่ได้กดมาตั้งแต่ทีแรกนะประมาณนี้ ขับดีมากจริงๆนะฮะต่างกันมากกับตัวที่ไม่มีเทอร์โบนะครับผมนะฮะแล้วปั๊มของเขาก็จะเป็นปั๊มที่มี wastegate ด้วยนะครับนะฮะเวลากดปุ๊บมันจะชัก นะฮะให้เปิดน้ำมันฉีดหนากว่าเดิมนะครับเลยทำให้รถมีกำลังแรงอัดที่ดีกว่าเดิมนะครับผมนะฮะถ้าสนใจหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอยากให้ทำกระบะด้วยก็เพิ่ม ห้าพัน บาทนะครับ เอาแบบนี้นะครับน่าเก็บสะสมมากด้วยเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบเครื่องยนต์ที่ดีไม่เคยแกะนะครับเครื่องยนต์ ยังไม่เคย overhaul นะครับมีก็มีเพียงแค่ฝาครอบวาล์วเท่านั้นนะและรอบข้างเท่านั้นพวกน้ำวาล์วน้ำต่างๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็อีกอย่างคือของเขานะครับลายแชสซีสวยมากนะฮะ body ถือว่าสวยมีเพียงแค่กระบะ กระบะเป็นเรื่องธรรมดามากนะฮะสำหรับเท่านี้ไม่ไม่เยอะนะครับนะฮะแต่อาจจะไม่สวยเท่ากับตอนเดียวนะครับตอนเดียวนั่นคือสวยปิ๊งเลยนะครับกระบะไม่มีติดผุไม่มีสนิมนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ นะฮะดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากไว้ด้วย เจ็ดหมื่นเก้าพัน Aero Body สวยๆหายากตัวเทอร์โบสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ